สวัสดีครับ ผมเทพปองวัสดุอีสานครับ สำหรับวันนี้ครับผมก็จะมารีวิวสัดส่วนครับว่าวจุฬาอีสานขนาดหนึ่งร้อยเซนครับ เห็นถามกันเข้ามาเยอะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็จะมารีวิวให้ฟังครับ ว่าวจุฬาอีสานขนาดร้อยเซนครับ ไออกร้อยเซนครับ ปีกร้อยเซน คันสะดือเก้าสิบเซนนะครับ ขากบ เจ็ดสิบเซนนะครับ มาดูการแบ่งสัดส่วนนะครับ ส่วนหัวครับ สามสิบเจ็ดเซนนะครับ ส่วนตัวจากปีกบนถึงปีกล่างนะครับ สามสิบแปดเซนนะครับ จากปีกล่างมาหาส่วนท้ายนะครับ ยี่สิบห้าเซนนะครับ สำหรับเอวนะครับแบ่งเอวออกเป็น สองฝั่งฝั่งละสิบห้าเซนนะครับ จากนี้ถึงนี่สิบห้าจากนี้สิบห้าครับ จากปีกล่างมาถึงตรงมัดจุดมัดขาแขกครับก็สิบสองเซนนะครับ ส่วนหัวครับกว้างกว้างหัวนะครับ ก็ฝั่งละหกเซนครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็แบ่งปันสัดส่วนครับ เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้ร่วมศึกษานะครับสำหรับมือใหม่ครับ ถ้าใครสนใจครับก็เอาไปทำได้นะครับ แบ่งปันร่วมกันสืบสานครับ ก็